แรงมาแรงกลับ พ่อกานต์ชัยซัดเดือด เอฟ ซี สายป่วนทำแต่ข่าวอุ๋งอิ๋งไม่ ทำไมพูดถึงแต่อุ๋งอิ๋งไม่พูดถึงคนอื่น พ่อกานต์ชัยประกาศเลยว่า ช่องนี้คือช่องลูกสาว แต่ทำเฉพาะข่าวลูกสาวเท่านั้นคนอื่นไม่เกี่ยว สวัสดีครับ เอฟ ซี อินานองอิง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก็มี เอฟ ซี สายป่วนครับเข้าไปแซะพ่อกานต์ชัยเนาะ ว่าทำไมทำแต่ข่าวอุ๋งอิ๋งคือมันไม่พูดถึงคนอื่นบ้าง พ่อกานต์ชัยก็โต้กลับ แบบจุกจุกเลยครับ แล้วก็พร้อมกับโชว์รูปอินานองอิงครับว่าช่องนี้คือช่องลูกสาว คนอื่น คนอื่นยังไม่พูดถึงเลย อ่า พูดแต่เรื่องอุ๋งอิงอย่างเดียว อ่า ช่องนี้ ช่องลูกสาวอีหลาน้องอุ๋งอิงเว้าแต่เรื่องน้องอุ๋งอิงอย่างเดียว ถ้าจะไป ถ้าเอาเรื่องคนอื่นมาพูด ไปพูดช่องอื่น อ่า ไม่เกี่ยวแรงมาแรงกลับเลยล่ะพ่อกานต์ชัยเนาะ ถือว่าพ่อกานต์ชัยนี่เป็นพ่อฮักอีหลาน้อยที่ว่า แก ทำเพื่อลูกสาวจริงๆครับผมพ่อกานต์ชัยเนาะ ตั้งแต่วันแรกที่น้องวิ่งเข้ามาเนาะ แกก็ค่อยดูแลค่อยพาไปนั่นไปนี่ดูแลตลอดไหมตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือนี้ก็ยัง อุ๋งอิงยืนหนึ่งเท่านั้น คนอื่น สังเกตว่าพ่อกานต์ชัยจะไม่ถ่ายทำคลิปของคนอื่นเลยเนาะ ทำเฉพาะคลิปน้องอุ๋งอิงอย่างเดียวครับผมเบ้าแต่เรื่องน้องอุ๋งอิงอย่างเดียว อ่า ถ้ามีคนเข้ามาแซะแบบนี้แล้วก็บ่ยอมนะครับเนาะ แล้วก็โต้กับกลับไปแบบจุกๆเลยล่ะ เอฟ ซี สายป่วน อ่า เราประกาศชัดเจนแล้วครับว่าพ่อกานต์ชัยนี่คืออุ๋งอิงยืนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเขาจะได้เห็นเนาะที่เท่าที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือ แกก็ทำได้จริงๆครับทำจริงๆคือไม่ทำข่าวคนอื่นเลยทำเฉพาะน้องอุ๋งอิงอย่างเดียวอ่า คนอื่นจะไม่พูดถึง ถือว่าเป็นพ่อฮัก ที่ฮักอีหลาน้อยแบบ อย่างจริงใจอ่ะ แบบ บ่ได้หวังผลตอบผลประโยชน์อย่างทั้งสิ้นครับ แล้วก็ประกาศอย่างชัดเจนเลยพี่น้องว่าพ่อช่องนี้คือช่องลูกสาว อ่า ถ้าจะเป็นมาพูดถึงเรื่องคนอื่นไปพูดช่องอื่น อ่า ช่องนี้พูดเฉพาะอุ๋งอิงอย่างเดียว อ่า บ่มักกับบ่ต้องเบิ้งครับ อ่า ไปเบิ้งช่องอื่น อ่า ถือว่าชัดเจนมากครับพ่อกานต์ชัยเนาะ ชัดเจนผมมักแฮงไหม ถือว่าพูดได้ใจ เอฟ ซี เลยล่ะ พ่อกานต์ชัยเนาะ ผมนั่งฟังเบิ่งว่าโอ้พ่อกานต์ชัยเราสุดยอดเลยครับผม แล้วเราเราทำเพื่อลูกสาวอีหลี สุดยอดชัดเจน แล้วก็ที่สำคัญครับ พ่อกานต์ชัยนี่เราเสีย เราเสียเลยว่าอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะพ่อกานต์ชัยเราคนธรรมะธัมโมนะครับ แกรู้ว่าอุ๋งอิ๋งนี่คือใคร เห็นไหมตอนนั้น แกเอารูปไปไว้ในรถแก แกนอนไม่หลับเลยอะแกเชื่อสนิทเลยนะว่าอุ๋งอิ๋งนี่ ว่าอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งผมเองก็เชื่อ ก็เชื่อเหมือนกับพ่อกานต์ชัยนี่แหละ ผมเองก็เบิ่งหมอลำมา บ่น้อยกว่าคนอื่นแหละครับ ตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะ บ่เคย บ่เคยติดตามผู้ใดไหม อืม พี่น้องเสียบ่ มาติดตามน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ผมเองก็ เชื่อสนิทใจนะว่าอุ๋งอิ๋งนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ แล้วก็เบิ่ง ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ก็ยังเบิ่งคือเก่า แล้วก็เชื่อสนิทเลยว่า อุ๋งอิ๋งนี่ไม่ ไม่ธรรมดาครับ บางทีเฮาเบิ่งเนาะเฮาก็เฮาคิดเบิ่งว่าเฮาไห้นำเอา ฟังเพลงน้องนี่ลางเที่ยน้ำตาไหลนำเลย ไปเบิ่งหน้าฮ้านเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ บางคนไปกอกอไปซี่ ฮ้องไห้ บางคน เนาะอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็เดินทางไปหานะ ไปจับมือไปถ่ายรูปไปขอโชคขอลาภไปเนาะครับเนาะซึ่งศิลปินคนอื่นนักร้องคนอื่น ยังบ่ บ่มีครับอ่าเหตุการณ์มันนี้บ่เคยเกิดขึ้นเนาะ นักร้องดังๆระดับประเทศระดับโลกเลยก็ยังบ่มี ยังบ่คืออีหลาน้องอุ๋งอิ๋งเด้ ผมบอกเลยว่าบ่ บ่มีครับคิดเบิ่งว่าผม ผมเปิดช่องมา ผมมาทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งผมเปิดช่องมาได้ประมาณประมาณสี่เดือนครับคลิปแรกผมก็ ผมเข้ามาทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวตั้งแต่วันแรกจนฮอดซุมื้อนี้ผมก็ยังเฮ็ดข่าวน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่า บ่ไปถ่ายวงอื่นเลย บ่แม่นว่าวงอื่นเขาเล่นบ่ดีเด้เขาก็เล่นดีครับนักร้องเขาก็ มีทั้งหน้าตาและร้องสวยๆทั้งนั้นแหละแล้วก็เสียงดีเล่นดี แต่ว่าเฮาบ่ได้ติดตามเขาซื่อๆบ่แม่นว่าเฮาบ่มักเด้แล้วก็ดูเฉยๆนั่นแหละดูเหมือนกับเราดู เหมือนกับ ศิลปินทั่วไปอ่ะ แต่เฮาบ่ได้ติดตามบ่ได้ติดตามคือน้องอุ๋งอิ๋งนะบ่ได้เบิ่งคือน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งนี่เบิ่ง มันแปลกเบิ่งเบิ่งอ่ายิ่งเบิ่งยิ่งติดเบิ่งแล้วก็ มันจังไดบุมันบอกบ่ถึงเนาะ ถือว่าน้องอิงนี่ถือว่า บ่แม่นคนธรรมดาละผมว่าเนาะ ผมเชื่อแม่นพ่อกานต์ชัยเลย เฮ็ดข่าว YouTube ช่อง YouTube นี่มันบ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ สิให้คนมาติดตามเฮานี่ บ่ฮู้คนหมู่จักกันแหม นี่ผมเปิดช่องมาได้ประมาณสี่เดือน คนติดตามเริ่มจากศูนย์นะครับศูนย์ผู้ผู้ติดตามนะที่ผมมาทำข่าวน้องอิงนี่เริ่มจากศูนย์เลย เดี๋ยวนี้ผู้ติดตาม สองพัน กว่าคน อ่ายอดวิวกะกับ แสนกว่าวิว เฮ็ดมาสี่เดือน ถือว่าบ่ธรรมดาครับถ้าผมไปทำข่าวไปทำอย่างอื่นนี่ผมว่า บ่มีดอก อ่า ไม่มีคนดูดอกแล้วก็บ่มีคนติดตามนำ เพราะเฮาบ่แม่นคนดังแหม เฮาบ่แม่นคนดังบ่แม่นคนมีชื่อเสียงหรือว่าบ่แม่นดาราที่เฮาสิไปเฮ็ดข่าวเฮ็ดหยังคนก็เบิ่งในบ่บ่แม่น ครับคันบ่มาเฮ็ดข่าวน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่ว่าบ่มีผู้ใดเบิ่งอ่ะบ่มีผู้ใดติดตาม คนบางคนบอกว่า เจ้าคือบ่ไปถ่ายวงอื่นแน่เขามาเล่นอยู่รอบ้านสินะ แถวอุณหพรแถวราศีนี่เยอะแยะครับหมอลำ มีแต่คณะใหญ่ๆ แต่ว่าผม ผมบ่ไปแล้วผมผมไปเบิ่งอยู่แต่ว่าผมบ่ไป เฮ็ดข่าว ผมฮู้ดีครับว่า คนที่เขามาติดตามผมนี่คือ เอฟ ซี อีหลาน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมก็เป็น เอฟ ซี อีหลาน้อยนำนะผมฮักเนาะฮักสาวน้อยฮักอีหลาน้อย ฮักบอสโจ ไอ้สิเฮาสิให้เฮาไปเฮ็ดข่าววงอื่นไปเฮ็ดเฮ็ดข่าวคนอื่นมันก็มันก็บ่แม่นครับอ่า แม่นมันเล่นอยู่หน้าบ้านผมผมก็บ่เฮ็ด ผมเบิ่งอยู่แต่ว่าผมบ่เฮ็ดข่าวอ่า ผมก็ไปเบิ่งคือกันแถวอุทุมพรแถวราศีนี่ก็เยอะแยะครับหมอลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ่า แต่ผมไม่ทำข่าวเพราะว่าช่องนี้ผมก็สิ ผมยืนหนึ่งนะอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งเท่านั้น ท่านผู้ชมก็สิได้เห็นครับตั้งแต่ ตั้งแต่คลิปแรกเลย จนฮอดเดี๋ยวนี้ ผมไม่เคยไป ผมไม่เคยเฮ็ดข่าวคนอื่นเฮ็ดแต่ข่าวน้องอิงอย่างเดียว ก็สิเฮ็ดข่าวน้องอุ๋งอิงไปเรื่อยๆครับผมอ่าเฮ็ดมื้อละคลิปสองคลิปแน่สินะ เพราะเฮาก็ผมก็มีงานประจำครับคือผมซ่อมรถอยู่ซ่อมรถมอไซค์ ผมเฮ็ดงานมานำผมก็นั่งเบิ่งคลิปไปนำครับแต่ละมื้อเนาะเพราะอยู่บ้านก็ใช้ Wi-Fi Wi-Fi บ้านนะ ก็เบิ่งซุมื้อละเบิ่งข่าวช่องนั้นช่องนี้เบิ่งทุกช่องบางทีเปิดไว้สองเครื่องเลยโทรศัพท์ เปิดเบิ่ง แล้วแต่สิเบิ่งเล่นนะ โฆษณาก็เบิ่งอยู่ซั่นล่ะเบิ่งให้เพราะว่าเฮาก็เข้าใจเนาะ หลังจากมาเข้ามาเฮ็ดช่อง YouTube ก็เข้าใจว่าโอ้คนรายได้ส่วนมากก็ส่วนหนึ่งก็คือมาจากการที่เฮาบ่กดข้าม โฆษณาครับผมก็เบิ่งให้ทุกคนแล้วก็ ผมสิบ่กดข้ามโฆษณาเลย ครับ ก็เบิ่งให้ตลอด บางที่โคโฆษณาจนหกเจ็ดนาทีก็เบิ่งเนี่ยเปิดเบิ่งท่านละแล้วแต่มันสิโฆษณานะเบิ่งให้ครับ ผู้ใดเฮ็ดข่าวน้องอิงนี่เบิ่งเบิด แล้วกดติดตามให้ โอ้ยเป็น หลายร้อยช่องนะพี่น้องแต่เฉพาะกดติดตามเนาะทั้งเกลวันเกลทูทั้งในลำเพลิน Official ผู้ใดเฮ็ดข่าวนะแม่นเบิดทั้งยูทูบเบอร์ข้างนอก อ่าแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามากดติดตามให้ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ